ธรรมชาติอินดี้สวัสดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันที่ท้องฟ้าสวยอดใจไม่ไหวที่จะส่องจะเก็บ ความสวยสดใส สบายตาสบายใจมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ และกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ส่องดูไกลๆ เหมือนเป็นรูปหัวใจนะคะ มันก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคน ว่าจะมองเป็นรูปอะไร เหมือนที่มีใครบางคนกล่าวไว้ว่า อย่าตัดสินคนอื่นในมุมมองของเรา ถ้าเขาไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิด เพราะแต่ละคนที่เกิดมา มีพื้นฐานทางครอบครัวทางสังคมที่แตกต่างกันไป ถูกเลี้ยงดูถูกเอาใจใส่ อบรมสั่งสอน ที่แตกต่างกันมา ผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่เหมือนกัน มีภูมิคุ้มกันที่ไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืม เขาก็มีมุมของเขา เราก็มีมุมของเรา อย่าตัดสินใครด้วยความคิดของเราฝ่ายเดียว ลองเปลี่ยนมาใช้ความเข้าใจกันแล้วจะเกิดมิตรภาพดีๆ กำลังใจดีๆ คือความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน เพื่อนๆว่าจริงไหม ช่องนี้ไม่ใช่ช่องธรรมะสอนใจนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่เน้นแนวสร้างสรรค์บำบัดใจ คลายทุกข์คลายเศร้า แค่ตัวแอดเอง อยากแบ่งปัน อยากแชร์ มุมมองดีๆ ความรู้สึกดีๆ ในการใช้ชีวิตจะมากจะน้อย ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ชอบก็กดถูกใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กัน ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ขอแค่อย่าดราม่าก็พอ เพราะแอดเป็นคนขี้ใจน้อย ช่องนี้เป็นช่องอาสาคลายทุกข์นะคะ ใครทุกข์ใครเศร้าไม่สบายใจ มาค่ะ อย่าคิดมาก เพราะเราเป็นเพื่อนกันในโลกออนไลน์ คุยได้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องชู้สาว เรื่องการเมือง เรื่องที่สร้างความแตกแยก สร้างความขัดแย้ง จะไม่คุยด้วย อะไรที่เห็นแล้วทำให้ใจเป็นทุกข์ก็อย่าไปดู อะไรที่รับรู้แล้วทำให้เสียใจก็อย่าไปสนใจ ไม่ว่าใครหรือสิ่งใด ที่ทำให้ไม่สบายใจก็อย่าไปเข้าใกล้ ความสุขอยู่ที่ตัวเรา เราเลือกได้ นี่แหละตัวแอด ชัดเจน ไปเดินไปดูอีกหนึ่งมุมที่แอดชอบมายืนมองยืนส่อง เพื่อนๆเห็นต้นไผ่ไหมคะ คนเราต้องทำตัวให้เหมือนต้นไผ่ ถึงจะมีลมแรงขนาดไหน ก็ต้องไปตามลม เมื่อลมพัดผ่านไป ต้นไผ่ก็กลับมาเหมือนเดิม ถ้าไม่หักซะก่อน ชีวิตคนเราก็เหมือนพระอาทิตย์ มีขึ้นมีลง ใหญ่แค่ไหนก็ตกดินได้ คือกฎธรรมชาติ ใครฝืนได้ บอกสิ มีใครอยู่ค้ำฟ้าบ้าง ช่วยบอกแอดหน่อย อะไรก็ตามที่เราหนีไม่พ้นเราควรที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เพราะนี่คือศิลปะในการอยู่บนโลกใบนี้ อย่างไม่มีความทุกข์ ไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่น สงสัยแอดจะแก่แล้วนะ เริ่มพูด เริ่มเทศ เริ่มสอนเป็นแม่ชีอีกแล้ว สมควรแล้วที่ให้มีคนคิดและเข้าใจผิด คิดว่าแอดเป็นแม่ชีตัวจริง ไม่หรอก แค่ผ่านอะไรมาเยอะ ให้รู้แจ้งเห็นจริง กับสัจธรรม ของการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ แอดขอจบแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ